สุ่มถามคนเกาหลีค่ะ 100% ไม่มีใครรู้จักกามินค่ะ เลิกดราม่าแล้วก็เอาเวลาไปซบช่องใจฟูดีกว่าค่ะ
가민
พี่เรืองนะคะเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มชาวเกาหลีหัวใจไทยค่ะ เขาทำคลิปพาไปสำรวจความดังของกามินในประเทศเกาหลีค่ะ แล้วก็ดึงสติคนไทยด้วยนะคะ บอกว่าแค่สาวเกาหลีไม่รักเมืองไทยเนี่ย คนไทยอย่างเราอย่าเอามาทะเลาะกันเลย คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ในช่องของพี่เรืองน้องนกนะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องของกามินกับชาลีค่ะ ซึ่งคนที่ติดตามดราม่าของชาลีกามินอยู่เนี่ยก็น่าจะผ่านตากันมาบ้างนะคะ กับคลิปที่เขาบอกว่าเขารู้สึกพูดไม่ออกเลย ในการกระทำของกามิน พร้อมกับออกมาเผยความรู้สึกว่าโกรธแทนคนไทยค่ะ ระบุว่าคนเกาหลีเนี่ยอายแทนเลยที่กามินทำแบบนี้กับคนไทย แทนที่จะขอโทษนะคะ กลับกลายเป็นอัดคลิปเต้นฉ่ำๆเลยค่ะ รวมถึงประเด็นคำพูดของกามินนะที่บอกว่าก่อนมาไทยเนี่ยเธอก็มีงานที่เกาหลีอยู่แล้ว แล้วก็หาเงินที่เกาหลีได้ด้วย แต่ที่มาเนี่ยก็ด้วยความรักล้วนๆทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยค่ะ ก็เลยอยากรู้ความจริงนะคะว่าถ้าอยู่ที่เกาหลีประเทศตัวเองเนี่ยกามินจะดังแค่ไหนกันเชียว ถ้าไม่มีการ support จากพี่น้องชาวไทยนะคะ และเนื่องจากขณะนี้ตอนนี้นะคะ พี่เรืองและคุณนกนะเขาก็อยู่เกาหลีพอดีค่ะ เขาก็เลยหาคำตอบมาให้ค่ะ โดยใช้สถานการณ์จริงๆเลยค่ะ เขาบอกว่าเรื่องนี้ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่ไม่มีการเตรียมกันมาก่อนเลย โดยมีการเข้าไปถามคนเกาหลีค่ะ ว่ารู้จักกามินไหม เขาดังมากๆเลยนะใน TikTok ชายคนแรกค่ะก็ตอบว่าไม่รู้จักครับทำไมเหรอ คนต่อมาค่ะ เข้าไปถามช่างตัดผมนะคะคำถามเดียวกันเลย รู้จักกามินไหมที่เป็น TikToker น่ะได้รับคำตอบมาว่าไม่รู้เลยครับ ใครอ่ะคนที่3ค่ะ คนต่อมาบาริสต้าในร้านกาแฟค่ะ ถามว่ารู้จักกามินไหม เขาก็ตอบว่ากามินเหรอ พูดทวนชื่อนะคะ เหมือนว่าจะรู้จัก แต่แล้วประโยคถัดมาก็บอกว่ากามินนี่คนเหรอ คนต่อมาค่ะก็เป็นผู้ชายนะคะ บอกอีกว่าไม่รู้จัก กี่คนกี่คนก็ได้คำตอบเดียวกันหมดค่ะ บอกว่าคนดังใน TikToker ที่ชื่อจีกามินน่ะมีแต่คนส่ายหัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายนะคะ คนรุ่นใหม่หรือผู้สูงอายุไม่มีใครรู้จักเลยค่ะ เท่ากับว่าการสุ่มครั้งนี้ 100% เต็มไม่มีใครรู้จักกามินเลยค่ะ ซึ่งคุณนกภรรยาของพี่เรืองนะคะ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามอยู่เยอะมาก ถามหลายคนเลย เยอะกว่าในคลิปที่เอามานำเสนออีก ก็ไม่มีใครรู้จักเลย เพราะฉะนั้น จีกามินดังแค่เฉพาะในไทยเท่านั้นค่ะ คุณนกก็เลยสรุปนะคะว่าพวกเรากลับมาสู่โลกของความเป็นจริงเถอะ กลับมาใช้ชีวิตปกติ คนไทยเนี่ยไม่ต้องดราม่าไม่ต้องทะเลาะกันในคอมเมนต์แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณนกกับพี่เรืองเองเนี่ยก็ใช้ชีวิตตามปกติแล้ว เลิกอิน เลิกดราม่าก็แค่ผู้หญิงเกาหลีคนหนึ่งที่ไม่รักเมืองไทย ก็ปล่อยเขาไปใช้ชีวิตของเขาก็แล้วกัน คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่าให้พี่เรืองไปถามอีกสัก 10,000 คนนะ ก็เชื่อว่าคน 10,000 นั้นก็ยังตอบว่าไม่รู้จักกามินค่ะ คอมเมนต์ต่อมามีคนสังเกตเห็นนะคะว่าในคอนเทนต์เนี่ยช่วงหนึ่งนะคะ พี่เรืองเนี่ยก็นั่งเล่นโซเชียลอยู่ แล้วช่องที่พี่เรืองดูคุณผู้ชม คันแลนเฮดเบอรี่ค่ะ โดยเขาบอกว่าพี่เรืองดูพี่จองคันแลนด้วย ซึ่งก็มีคนมาตอบค่ะ บอกว่าแฟนของพี่เรืองเนี่ยเคยตอบว่าพี่เรืองชอบคันแลนกับพี่จองมากเลยนะ เป็นตัวอย่างที่ดีที่พี่เรืองเขาชอบค่ะ อีกคนบอกว่าพี่จองกับคันแลนมินสีหันษา ดังใน TikTok เกาหลีนะคะ เพื่อนเกาหลีที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวประเทศไทยเขาดูกันเยอะมากเลย เพื่อนเราหลายคนก็รู้จัก พวกเราก็เลิกดราม่ากันได้แล้วนะคะ เหมือนที่คุณนกเขาบอกแล้วค่ะ กลับไปซบช่องใจฟูฮิวใจกันดีกว่าค่ะ